วันนี้เราถ่ายอะไรอะยังไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย
วันนี้เราจะมาขอเปิดดูกระเป๋าของพี่ชัยค่ะ
วาย
ว่ากระเป๋าบิวตี้อันหนักหน่วงหลายกิโลที่พี่ชัยแบกไปแบกมาที่กองทุกวันเนี่ยพี่ชัยพกอะไรบ้างค่ะ
คือใบนี้
หนักเท่าไหร่
ไม่รู้ว่าใครมีที่ชั่งกิโล <laughs> คิดว่าน่าจะกิโลกว่านะเกือบสองอ่ะคือเป็นคนที่พารานอยแล้วก็กลัวว่าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินหรืออะไรขึ้นมาต้องมีเผื่อไว้ก่อนอ่ะพยายามจะเอาออกแล้วนะสุดท้ายก็แค่นี้ออกได้มากที่สุด
มันเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางไม่ใช่เหรอพี่
เป็นกระเป๋าเมคอัพนั่นแหละแต่ว่าในกระเป๋านี้พี่คิดว่าพี่สามารถรับแต่งหน้าคนได้เลยของครบมากประมาณนั้น
พี่ชัยพกไว้สำหรับตัวเองหรือว่าพกไว้เผื่อคนอื่นด้วยเนี่ย
ตัวเองแต่บางทีก็รู้สึกว่าต้องเผื่อคนอื่นบ้างแล้วล่ะเพื่อนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบแกแต่งให้หน่อยแกเติมนี่ให้หน่อยแกอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆสำหรับเผื่อตัวเองซะส่วนใหญ่มากกว่าแล้วกระเป๋าใบนี้ชอบมากพร้อมยังจะเปิดให้ดูแล้วนะ เปิดออกมาเนี่ยนะฮะอันนี้เป็นกระเป๋าที่ซ่อนอยู่ใน makeup bag ของชัยอีกทีหนึ่งเป็นกระเป๋าลูกอยู่ข้างในอยากให้ทายกันว่าสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าใบเล็กนี้คืออะไร หนึ่ง กระดาษซับมันหรือ สอง สติกเกอร์ติดตาสองชั้น เปิดออกมานะฮะอุ๊ยอันนี้มีหวีด้วย <laughs> จริงๆอันเนี้ยไม่ได้แปลว่าทุกวันใช้ทุกอย่างบางทีออกมาข้างนอกมันต้องมีเผื่อไว้บ้างเดี๋ยวมาเริ่มจากที่ทุกวันใช้แล้วกันเนาะแปรงเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ต้องใช้ทุกวันนะฮะก็จะตั้งแต่แปรงปัดแก้มอันนี้ซึ่งก็น่าจะเห็นกันบ่อยๆแล้วล่ะของ Kat Von D นะฮะจริงๆแปรงอันนี้เป็นแปรงไซส์ใหญ่นะครับเบอร์ยี่สิบจริงๆทางแบรนด์น่าจะดีไซน์มาสำหรับใช้กับแป้งฝุ่นใช้ชอบเอามาใช้กับแก้มมากกว่าเพราะฉันไม่ชอบแปรงปัดแก้มที่มันเล็กเกินไปเวลาปัดแล้วมันจะแบบจุ้มปุ๊กอะสีมันไม่กระจายมันไม่ smooth อะไรเงี้ยฉันก็เลยชอบใช้ไซส์นี้นะคะเป็นแปรงที่ดีมากเพราะว่าไม่ค่อยมีแปรงแบรนด์ไหนที่จะทำเป็นทรงแบบนี้คุณมัน slope อย่างเงี้ยเห็นไหมมันมี curve ตรงนี้มันจะนาบไปกับผิวเวลาที่ใช้ปัดแก้มเพราะว่าถ้าคุณมาเรียนแต่งหน้าชัยคุณจะรู้ว่าชัยจะไม่ให้ทำแบบนี้ชัยจะให้วิธีการค่อยๆแบบ tap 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 ไปบนผิวหาซื้อได้ที่ Sephora นะฮะเวลาที่ชัย touch up นะครับชัยจะใช้แปรงแตะแป้งผสมรองพื้นหรือแป้งฝุ่นด้วยแปรงอันนี้นะฮะของ Three ซึ่งเลิศมากชอบตรงที่มีหน้าตัดแบบนี้ใช่ไหมฮะเนี่ยมันสามารถแนบไปกับผิวเราตาม curve บนหน้าของเราเวลาใช้ชัยก็จะเนี่ยแตะเบาๆไปที่ผิวนะฮะเออไม่เข้าใจเหมือนกันบางคนปัดแป้งจะต้อง ต่อมาแปรงคิ้วอันนี้เป็นสิ่งที่ถ้าหายไปจะนอยมากของ Anastasia ชอบตรงที่ปลายเนี่ยเล็กบางแต่ว่าไม่เละเพราะว่าบางทีบางมากๆแล้วมันจะเละแล้ว control ไม่ได้อันนี้เราสามารถทำเป็นเส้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 นได้ใช่ไหมฮะเวลาเราเขียนคิ้วมีความสปริงตัวมีความยืดหยุ่นดีนะฮะแล้วอันนี้ก็จะมีให้เกลี่ยขนคิ้วเนี่ยอีกด้านหนึ่งจริงๆมีขายที่ Sephora เหมือนกันที่ช็อปที่คุณไปแว็กซ์คิ้วที่ Anastasia เขาก็น่าจะมีขายอยู่แหละอันนี้ก็จะเป็นแปรงโหอันนี้แค่แปรงนะ <laughs> ยังไปไม่ถึงครึ่งเลย อันนี้เป็นแปรงเกลี่ย Concealer ของ Make Up Store นะฮะ อันนี้แปรงจบแล้วนะฮะ ทีนี้เอางานผิวก่อนไหม ที่ขาดไม่ได้เลยคือ Concealer สองตลับนี้ Concealer ของ IPSA กับของ NARS คุณ อันนี้ติดมากนะฮะ คุณจะเห็นว่าเนี่ยจริงๆ Concealer ของ IPSA เนี่ยเปิดออกมามันจะมี สาม สีใช่ไหมฮะ แต่ที่เห็นช่องตรงเนี้ยจริงๆเขาเป็นช่องว่างเปล่าๆ เพื่อให้เราผสมสี แต่ชัยเนี่ยจะชอบใช้กระปุกนี้ของ NARS ในการปิดรอยสิวรอยดำอะไรต่างๆ อันนี้ชื่อว่า Soft Matte Complete Concealer ของชัยใช้สี Ginger ชัยเคยบอกไปแล้วเนาะว่าบางที Concealer ตอนเราเปิดใช้ใหม่ๆ เนื้อมันจะมีความนุ่มมีความชุ่ม แล้วมันทำให้เนื้อ Concealer เนี่ยขยับชัยก็เลยชอบควักออกมาประมาณนึงมาไว้ในนี้ให้มันโดนอากาศให้มันโดนอะไรเยอะๆ เพื่อให้น้ำมันหรือความชุ่มชื่นในเนื้อ Concealer เนี่ยระเหยออกไป แล้วชัยก็จะใช้พู่กันอันนี้แหละนะครับแต่อันเนี้ยกลบรอยสิวรอยฝ้าส่วนพวกเนี้ยชัยจะมาแบบลบใต้ตาอะไรบ้าง แปรงอันนี้ที่มากับ Concealer ของ IPSA นี้ดีมากชัยจะแต้มอันนี้ก่อนใช่ไหมฮะเฉพาะจุดจุดๆปุ๊บแล้วใช้แปรงอันนี้ของ Make Up Store เนี่ยเกลี่ย blend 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 อีกทีรองพื้นช่วงนี้ก็จะบ้า Covermark มากเพิ่งได้ลองแล้วก็รู้สึกว่าอ้ายกรี๊ดชัยจะชอบใช้รุ่นนี้ที่เป็น Liquid Foundation ของเขานะฮะชัยจะใช้เบอร์ วาย เอ็น หนึ่งศูนย์ เป็นรองพื้นที่เป็นเนื้อ liquid บางนะครับแต่ว่าปกปิดปานกลาง อันนี้ชอบตรงที่ยิ่งมีความมันออกมามันยิ่งฉ่ำมันยิ่งสวยอะ่ะก็เลยรู้สึกว่าเออชอบ แล้วก็มีแป้งฝุ่นของ Jurlique ที่ขาดไม่ได้นะครับเอาไว้ touch up นะฮะจริงๆเขามี สาม กลิ่น อันนี้เป็นกลิ่น rose เป็น setting powder ชอบตลับเขาอะคุณเปิดแบบนี้ดูสิไม่ต้องมาหมุนนะฮะแล้วก็มีพัฟอยู่ข้างในแบบนี้นะฮะเทปนี้จะบอกว่าไม่ได้ใช้รองพื้นเลยนะใช้ Concealer แล้วก็ใช้แป้งผสมรองพื้นอันนี้ชอบมากของ Covermark อีกเช่นกันณเวลานี้ใช้ว่าใช้ชอบมากที่สุดเท่าที่ชัยเคยใช้มานะชื่อว่า Moisture View แอล เอ็กซ์ ความเด็ดของเขาคืออะไรรู้ไหมคือนางจะมีเทคโนโลยีทั้งสำหรับคนผิวแห้งก็จะทำให้ผิวดูชุ่มชื่นแต่สำหรับคนผิวมันนางจะเปลี่ยนความมันให้กลับมาเป็นความชุ่มชื่นนะอันนี้ก็เลยชอบมากนะฮะปกปิดปานกลางต่อมาแป้งเทอราคอตต้านี้เอาไว้ warm ผิวของ Guerlain นะฮะอันนี้จะบอกว่าเป็นแป้งที่ผู้ชายใช้แล้วหล่อเขามีหลายเฉดอยู่ในตลับมันจะช่วยเกลี่ยผิวของคุณเนี่ยให้มันดูสีสม่ำเสมอขึ้นแล้วดู healthy ขึ้นใครที่ขาวๆซีดๆหรือเหลืองๆอันนี้มันจะ warm ผิวให้มันดูแบบดู tan ขึ้นแต่ไม่ดูเป็น tan แบบดูตรากตรำหรือดูทำงานหนักมีประกายเบาๆแต่ไม่ระยิบระยับเวลาเหงื่อออกหน้ามันจะดูใสขึ้น
ใช้ยังไงคะ
ก็ใช้กับแปรงปัดไปทั่วหน้าเลย คือผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับเนี่ยมาทามาปัดตรงกรอบหน้าใช่ไหมฮะเบาๆมันจะ warm ผิวขึ้นมาแล้วแบบเป็น shading ได้เบาๆด้วยนะจะบอกมันจะไล่เฉดขึ้นมาเหมือนเป็นเงาเบาๆใครที่แบบทาแป้งแล้วมันดูขาวไปอ่ะอยากให้เอาอันนี้มา finish ตอนท้าย warm กรอบหน้านะครับแล้วคุณจะดูหล่อขึ้นหน้ามันจะมีโครงขึ้นอันนี้ก็ขาดไม่ได้อีกเช่นกันเป็น blush ของ DIOR ที่ไม่อยากจะบอกว่าตกแยกออกมา ยังพกอยู่นะฮะ ตกมาหลายรอบแล้ว blush อันนี้คือรุ่น Rosy Glow นะฮะ อันนี้คือชอบเป็น blush ที่ปัดแล้วแก้มไม่ดูเป็นแป้งๆ สีเป็นสีชมพู แต่คุณต้องใช้น้อยมากๆ ยิ่งเวลาอุณหภูมิผิวเรามันร้อนขึ้น สีแก้มเนี่ยมันจะชัดขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นเนี่ยกรุณาปัดน้อยๆนะครับเขาจะเปลี่ยนความเข้มของแก้มเนี่ยไปตามค่า พี เอช หรืออุณหภูมิบนผิวเรา อันนี้ชอบมากของ DIOR อันนี้สีคิ้วเป็นอายแชโดว์แบบฝุ่นที่ใช้เอามาทำคิ้วของ Golden Rose อันนี้คือเบอร์ หนึ่งศูนย์สี่ นะฮะ สีนี้ไปทีไรหมดทุกทีเลย พอหาซื้อได้นี่ดีใจมาก แล้วก็มี tint ของ Oriental Princess ซึ่งใช้ใช้อยู่ สอง อันก็คือเบอร์ ศูนย์เก้า กับเบอร์ ศูนย์หนึ่ง นะครับ ใช้สลับกันไปนี่แหละ บางวันอยากแก้มแดงมากก็เบอร์ ศูนย์เก้า บางวันอยากแก้มแดงน้อย อมชมพูผิวดูเหมือนแบบคุณหนูบ้านรวยฉันก็จะใช้เบอร์ ศูนย์หนึ่ง นะฮะ ก็มีดินสอเขียนคิ้ว ตอนนี้ใช้อยู่ สอง อันนะครับ ของ Riku อันนี้เป็นแบรนด์เกาหลี ก็รู้สึกซื้อได้ใน ไอ จี นะ เข้าไป add ไอ จี เขานะครับ แล้วก็อันนี้ของ Golden Rose เห็นไหมเป็นคนเยอะแยะมากมายหลายสิ่ง
นี่ถึงครึ่งยังคะ
อย่าง Beautyblender คุณดูสิยังต้องพกออกมาว้ายตายแล้ว นี่ Beautyblender ฟองน้ำนะฮะ เป็นแคปซูลเอาไว้ให้ใส่นะครับเขาก็จะมีรูมีระบายอากาศ อันนี้ Bvlgari เนี่ยเป็นไซส์แบบจิ๋วชอบกลิ่นนี้มากก็คือ Eau Thé Vert ก็คือเป็นกลิ่นชาเขียวหอมมาก กลิ่นสะอาดมากผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงใช้ได้ love มากๆใช้ก็จะเอามาไว้ทามือ แฟนเพจบางคนส่องถึงมือเลยมือลอกมือแห้งมืออะไรเงี้ยอุ๊ยวันนี้ไม่ลอกใช่ไหม <laughs> อันนี้เจลปัดคิ้วตอนนี้ชัยจะใช้อยู่ สาม อัน ก็มีทั้งแบบใสของ Hourglass นะครับ ใสเนี่ยใช้ปัดเป็นเหมือน primer คิ้วก่อนไปเลยทำให้เขียนคิ้วติดง่ายขึ้น แล้วชัยก็จะใช้มัสคาร่าปัดคิ้วของ Tom Ford ที่มีสีหน่อยๆ แบบนี้นะฮะ ปัดเพื่อให้ขนคิ้วมันดูชัดขึ้น หลังจากเขียนคิ้วอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วชัยจะมา finishing สุดท้ายด้วยของ Golden Rose ที่เป็นเจลใสอันนี้เพื่อให้คิ้วมันดูมีความ wet ดูมีความเปียกหน้ามันจะดูสดชื่นขึ้น อันนี้ก็จะชอบมาก นี่คอลเลกชันคิ้วของดิฉันนะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวเติมแสงเปิดไฟหน้าที่ใต้ตาของ Tom Ford ที่ชอบมาก หัวเป็น cushion นะครับใช้ก็จะแต้มเบาๆทำให้ใต้ตามันดูหายเหนื่อย ลิปเนี่ยเขาจะชอบอยู่ สอง อัน อันนี้ของ Guerlain อยู่ในคอลเลกชัน Terracotta นะครับ ชื่อว่า Kiss Delight สี Apricot Syrup นะฮะ อันนี้เนี่ยทาให้ดูไหมเนี่ย เป็นเหมือนเป็น lip oil ให้ความชุ่มชื่นดีมาก อันนี้ชอบมาก เขาก็จะมีสีเบาๆ มีสีชมพูด้วยอีกอันนึง แต่ใช้ว่าชมพูมันสำหรับใช้มันชมพูไปนิดนึง อีกอันนึงที่ชอบมากคืออันนี้คุณคะของ Estee Lauder ชื่อว่า Pure Color Envy Lip Volumizer ช่วยทำให้ปากเราดูอิ่มขึ้นนะครับ ชุ่มชื่นขึ้นแล้วก็มีสีชมพูเบาๆ ปากชมพูไหม อันนี้ชอบมากเพราะว่าทาแล้วจะเหมือนแบบคุณหนูรวยๆอีกแล้วนะคุณหนูบ้านรวยนะฮะหมดแล้วคุณกระเป๋า มาเฉลยกันนะครับว่าในกระเป๋านี้นะฮะใบจิ๋วใบเล็กนี้ที่ซ่อนอยู่ใน makeup bag ของชัยเนี่ยข้างในก็คือ ชิดิง สติกเกอร์ติดตาสองชั้นจากไดโซนั่นเองนะฮะชัยก็มีทั้งสองไซส์อันนี้ไซส์บางหน่อยอันนี้ไซส์หนาหน่อยขึ้นแล้วแต่ว่าความตาตูบของตาในแต่ละวันแล้วก็ในนี้ก็ยังมีไม้จิ้มฟันอันนี้ไม่ได้เอามาแคะฟันนะฮะอันนี้เอาไว้ใช้สกิดสติกเกอร์แล้วก็แปะเข้าไปเพื่อความเป็นระเบียบชัยก็เลยต้องเอามาใส่ไว้ในกระเป๋าใบจิ๋วนั่นเองหมดแล้วค่ะคุณนี่คือสิ่งที่ชัยพกออกมาทุกวันในตอนนี้นะครับไปลองดูแล้วกันเนาะ ถ้าทางจะเสียทรัพย์กันเยอะอยู่เหมือนกันนะเทปนี้เชื่อชัยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณร้าน North Republic สุขุมวิท สี่สิบเก้า นะครับซึ่งเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์ดีไซน์เก๋ๆแล้วก็มี home accessory แต่งบ้านที่ไอเดียดีมากๆเลยอยากให้มาลองดูกันเชื่อชัย